ปักกิ่ง นอกจากจะเป็นเมืองหลวงของจีนแล้ว ยังเป็นหนึ่งในเมืองเก่าแก่ที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนาน ที่ปักกิ่งมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายหลายแห่งครับ ที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกหลั่งไหลเข้ามาชื่นชมความยิ่งใหญ่ของวัฒนธรรมจีนด้วยตาของตัวเอง และคลิปนี้นะครับผมจะพาไปดูหนึ่งในสิ่งก่อสร้างที่น่าเหลือเชื่อ เป็นสิ่งก่อสร้างที่ยาวที่สุดในโลกที่สร้างด้วยฝีมือมนุษย์
นั่นคือจุดหมายของเราวันนี้ ป้อมที่ ยี่สิบ
และที่นี่ก็คือกำแพงเมืองจีน หนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคกลางนั่นเองครับ กำแพงเมืองจีนเป็นสิ่งก่อสร้างที่มีความมหัศจรรย์ในหลาย ๆ ด้านครับ ตัวกำแพงที่ก่อสร้างในช่วงแรก ๆ มีอายุมากกว่า สองพัน ปี สร้างขึ้นมาเพื่อป้องกันการรุกรานจากชนเผ่าเร่ร่อนทางตอนเหนือ โดยถ้านำกำแพงมาต่อกันเป็นเส้นตรง จะมีความยาวมากกว่า สองหมื่น กิโลเมตร หรือประมาณครึ่งหนึ่งของความยาวเส้นรอบวงของโลกเลยทีเดียว กำแพงเมืองจีนครอบคลุมกว่า สิบห้า มณฑลของจีน โดยมีจุดเริ่มต้นที่ด่านซานไห่กวนในมณฑลเหอเป่ยทางฝั่งตะวันออกติดกับทะเล และสิ้นสุดที่ด่านเจียอี้ในมณฑลกานซู่ทางฝั่งตะวันตก และด้วยความยาวมหาศาลนี้เองก็ทำให้มันมีอีกชื่อว่ากำแพงหมื่นลี้ด้วยครับ
เมื่อกี้พูดไปประมาณสิบประโยคนะครับ แต่ไม่ได้กดอัดเลย วันนี้เราจะไปกำแพงเมืองจีนกัน ตื่นตั้งแต่หกโมงเช้า แต่ว่าเจ็ดโมงสิบห้าแล้วยังไม่ถึงสถานี shuttle bus ที่จะพาไปส่งเราที่อะไรนะ Mutianyu ด่าน Mutianyu นะครับ เป็นด่านที่เรากำลังจะไปเที่ยวกำแพงเมืองจีนกัน ไป เดี๋ยวเราไปที่สถานีซานเชียวซานเฉียวเหยินนะฮะซานเฉียวหยวน
ซานหยวนเฉียว
ซานหยวนเฉียว อันนี้เป็น subway ที่ใกล้ใกล้ๆที่พักเรานะครับ เดี๋ยว skip ข้ามไปตอนถึงสถานี shuttle bus นะครับ ไปคลิปนี้นะฮะราคาประมาณ สองร้อยหกสิบสองหยวนนะฮะตีเป็นเงินไทยก็ พันสองร้อย บาท
สำหรับทริปนี้นะครับ พวกเราซื้อทัวร์แบบเป็นแพ็กเกจจากในแอป Alipay มา โดยในแพ็กเกจเราจะได้ทั้งหมด สาม อย่างนะครับ ก็จะมีบริการรถบัสแบบไปกลับ โดยเขาจะมารับเราที่สถานีรถไฟใต้ดินแต่ละที่ตามกำหนดเวลาที่ระบุในตั๋ว และพอเราชมกำแพงเมืองจีนเสร็จเขาก็จะมาส่งเราในตัวเมืองปักกิ่งอีกที อย่างที่สองก็คือตั๋วเข้ากำแพงเมืองจีน ถ้าซื้อแยกราคาจะอยู่ที่ สี่สิบห้า หยวนครับ และอันสุดท้ายก็คือตั๋วเคเบิลคาร์ขึ้นไปป้อมหมายเลข สิบสี่ บนกำแพงเมืองจีนแบบไปกลับสำหรับใครมาถึงปักกิ่งแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวกำแพงเมืองจีนยังไงดี ซื้อตั๋วผ่านแอป Alipay แบบนี้ก็ได้ครับ สะดวกไปอีกแบบ พอมาถึงจุดจอดรับส่งแล้วนะครับ ไกด์ของทัวร์ก็จะแนะนำวิธีการขึ้นไปเที่ยวบนกำแพงเมืองจีนให้เราฟัง และปล่อยให้เราขึ้นไปกันเอง โดยที่จุดรับส่งผู้โดยสารด้านล่างก็จะมีร้านค้า ร้านอาหารและแผงลอยขายของที่ระลึกตั้งอยู่ครับ พอผ่านโซนด้านหน้าไปแล้วก็จะต้องนั่งรถบัสขึ้นไปบนเชิงเขา แล้วค่อยนั่งกระเช้าเคเบิลคาร์ขึ้นไปบนกำแพงเมืองจีนที่อยู่บนยอดเขาครับ
ตอนนี้เรามาถึงตรงจุดเริ่มต้น เราจะต้องนั่ง shuttle bus ขึ้นไปบนเขาอีก แล้วก็หลังจากนั้นก็คือนั่ง cable car ขึ้นไปนะครับ ตรงทางเข้าด้านหน้าก็จะมีร้านขายของที่ระลึก ร้านอาหาร มีรีสอร์ทมีห้องน้ำ มีอะไรอย่างนี้นะฮะ ก่อนขึ้นเขาก็เติมพลังกันก่อนครับ Luckin Coffee อันนี้เป็นร้าน chain กาแฟขนาดใหญ่ในประเทศจีนนะครับ เราสั่งมาเป็นเอ่อเป็นชา grapefruit something กับอีกอันนึงเป็นแฮมชีสสองอันนี้รวมกันราคา สี่สิบ กว่าหยวน แต่ว่าเราได้discount ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ราคาลดไปครึ่งเหลือ ยี่สิบหก หยวน ยี่สิบหก หยวนตีเป็นเงินไทยก็น่าจะประมาณ ร้อยยี่สิบถึงร้อยสามสิบ บาท ตอนนี้เราก็ขึ้นมาจุดรับส่งด้านบนแล้วนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปนั่ง cable car เพื่อขึ้นไปตรงกำแพงเมืองจีนกัน ใครที่มากำแพงเมืองจีนอาจจะต้องฝึกกำลังขากันหน่อยนะครับเพราะไต่เขาขึ้นไป เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ตรงนี้ด้านข้างมีแผนที่ของกำแพงเมืองจีนด่าน Mutianyu นะฮะสำหรับฤดูกาลที่น่ามาเที่ยวกำแพงเมืองจีนนะฮะ ก็แนะนำว่าเป็นฤดูใบไม้ผลิหรือฤดูใบไม้ร่วง เพราะว่าอุณหภูมิก็คือกำลังเย็นสบายพอดี ถ้าเป็นฤดูหนาวเนี่ยอาจจะหนาวเกินไปสำหรับการขึ้นไปด้านบนนะครับ ด้านบนก็คือเขาบอกว่าใช้ระยะเวลาเดินทางเที่ยวประมาณ สอง ชั่วโมง อันนี้ตรงจุดขึ้น cable car นะฮะ เหมือนเดิมเหมือนกับตรงด้านล่างตรงจุด shuttle bus ใช้พาสปอร์ตในการใช้บริการนะครับ เขาก็จะเอาพาสปอร์ตเราไปสแกน แล้วเราก็จะเข้าไปได้
ภารกิจอีกอย่างของวันนี้ก็คือ มาดูน้องแมวบนกำแพงเมืองจีน ที่จริงก่อนมาเที่ยว ผมกับเพื่อนดูคลิปของพี่ว่านไฉเห็นแมวในคลิปเยอะมาก ก็เลยตัดสินใจมาเที่ยวกำแพงเมืองจีนด่านนี้ และตรงทางขึ้นก่อนนั่งเคเบิลคาร์ก็เริ่มเจอน้องๆแล้วครับ
จริงๆ ข้างล่างเราเจอแมวไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ แต่ตรงนี้ทางขึ้นก็เจอน้องแมวอีกหนึ่งตัว เดี๋ยวเคเบิลคาร์ที่เราจะขึ้นไปตรงนี้นะครับ จะขึ้นไปตรงป้อมหมายเลข สิบสี่ แล้วเดี๋ยวเราจะเดินจากป้อมหมายเลข สิบสี่ ไปที่ป้อมหมายเลข ยี่สิบ นะครับ แล้วก็เดินกลับมาที่ป้อม สิบสี่ แล้วค่อยลงมาด้านล่าง ไกด์ของทัวร์บอกว่าใช้เวลาเดินประมาณ สอง ชั่วโมง ว้าว วิวด้านบนสวยมาก นี่ขนาดเรายังขึ้นไปไม่ถึงยอดเขาเลยนะ ตรงนี้อยู่ประมาณกลางเขา แต่วิวที่เห็นนี่คือ นี่ครับ ว้าว อุณหภูมิตอนนี้ประมาณน่าจะ สิบ องศาได้ ใช้ได้เลย ไป เดี๋ยวเราไปต่อแถวขึ้นเคเบิลคาร์กัน สภาพตอนนี้ก็คือหอบ ไป กระเช้าจะขึ้นแล้วนะครับ ไปดู ตอนนี้เราอยู่ป้อมหมายเลข สิบสี่ สิบห้า สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ป้อมหมายเลข ยี่สิบ น่าจะอยู่บนยอดเขานู่นฮะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปตรงนู้นกัน ระหว่างทางก็น่าจะหวาดเสียวแล้วก็ชันน่าดู สูงด้วย น่าจะยิ่งกว่าตอนขึ้นมา แล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปถึงตรงนู้นแล้วถ่ายรูปลงมา เขาบอกว่ามันจะสวยเหมือนมังกรนอนทอดยาวอยู่บนยอดเขานะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะขึ้นไปบนป้อมหมายเลข สิบสี่ นะครับ ป้อมหมายเลข สิบสี่ จริงๆแล้วตอนนี้เราก็มาปักกิ่งได้ สาม วันแล้วนะครับ วันนี้วันที่สี่ แต่ละวันก็คือเดินไปประมาณ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย โดยเฉลี่ย แต่ว่าวันนี้แน่นอนว่าเราก็เดินเยอะเหมือนเดิม แต่ความพิเศษคือแม่งชัน ชันโคตรๆ
เห็นในกล้องเดินกันชิลๆแบบนี้ แต่อย่าลืมว่าตรงนี้เป็นยอดเขานะครับ เดินขึ้นเดินลงจนปวดน่องกันเลยทีเดียว
ทุกคนก็น่าจะรู้กันนะฮะ กำแพงเมืองจีนเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ยุคกลาง ที่รังสรรค์ขึ้นมาด้วยฝีมือของมนุษย์นะครับ กำแพงเมืองจีนมีความยาว สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตรนะครับ เริ่มสร้างขึ้นมาในสมัยของจักรพรรดิจินซีฮ่องเต้นะฮะ ตั้งแต่สมัยราชวงศ์ฉิน ซึ่งเป็นราชวงศ์หนึ่งในราชวงศ์แรกๆของจีน อ่า ด้านหน้าเราเจอน้องแมวแล้วนะฮะ น้องแมวส้ม น้องสงสัยเดินเยอะเมื่อกี้บิดขี้เกียจไปรอบนึง น้องดูสนิทกับคนมากเลยนะฮะ
ถ่ายด้วย
เจอคนทุกวัน น้องอยู่บนกำแพงเมืองจีนแต่น้องไม่ผอมกระหล่องนะฮะ
ถ่ายด้วยถ่ายด้วย
น่าจะมีคนให้อาหารอยู่ตลอด
มันไม่ใช่ของกินนะ
อ่า เนี่ยฮะ เหตุผลที่น้องอุดมสมบูรณ์นะครับ
ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
น้องกำลังจะลงไปแล้วนะครับ ตอนนี้ เฮ้ย น้องไปแล้ว น้องไปแล้ว น้องเดินออกนอกกำแพงเมืองจีนแล้วนะฮะ หมดกะทำงานแล้วนะครับ กำแพงเมืองจีนนะฮะ ความยาวกว่า สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตร จริงๆแล้วกำแพงเมืองจีนเนี่ยใช้เวลาก่อสร้างยาวนาน เพราะว่าไม่ได้สร้างครั้งเดียวเสร็จ แต่ว่าก่อสร้างทั้งหมด สี่ ครั้งสำคัญสำคัญ ครั้งแรกก็คือในสมัยจิ๋นซีฮ่องเต้ จักรพรรดิจิ๋นซีฮ่องเต้ ครั้งที่สองคือในสมัยราชวงศ์ฮั่น ครั้งที่สามก็คือในสมัยราชวงศ์สุย แล้วก็ครั้งที่สี่ครั้งสุดท้ายในสมัยตอนต้นของราชวงศ์หมิงนะฮะ ตอนนี้เรามาถึงป้อมที่สิบเก้าแล้วนะฮะ ป้อมรองสุดท้าย น่าจะเป็นจุดแวะพักก่อนที่เราจะขึ้นไปป้อมที่ยี่สิบนะฮะ ซึ่งอยู่ด้านบนยอดเขาตรงนู้น ป้อมสิบเก้านะฮะ เราสามารถขึ้นไปด้านบนตัวป้อมได้ด้วย เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกัน น่าคิดว่าสมัยก่อนเนี่ย ชนเผ่าเร่ร่อนทางทิศเหนือเนี่ย พอจะมาบุกจีน เขาก็ต้องเดินทางผ่านนี่นะฮะ หุบเขา เดินทางผ่านหุบเขาตรงนี้ แล้วเขาก็ต้องมาตรงนี้ขึ้นมาบนยอดเขา ปีนขึ้นมาบนยอดเขา แล้วยังต้องผ่านตัวกำแพงเมืองจีนอีก ซึ่ง สองพัน ปีก่อนเนี่ย มันก็ถือว่าเป็นการป้องกันข้าศึกที่ดีแหละ เป็นสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่ของอารยธรรมจีนโบราณนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะเดินขึ้นไปด้านบนนะฮะ แค่เห็นก็เหนื่อยแล้วนะฮะ สยองสุดๆ ไม่ได้ดูหนังผีก็สยองได้ ไปครับ last boss ป้อมที่ยี่สิบ ขึ้นไปด้านบน มองไกลๆก็ดูสูงนะฮะ แต่ตรงนี้ก็ ก็สูงอยู่ดี ไป ขึ้นไป ตรงกลางของทางเดินตรงนี้มีหินอยู่ เขียนว่าอะไรไม่รู้ คนที่รู้ คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ จ่ายเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาทมาทรมานตัวเองนะครับตอนนี้
โอ้ ต้องพักเยอะแล้วตอนนี้ สูงเหลือเกิน
มาถึงเกือบถึงด้านบนสุดแล้วฮะ ต่อไปตรงนั้นเป็นป้อม แต่ทางขึ้นป้อมเนี่ย ไกด์เขาบอกว่าทางมันจะเป็นบันไดค่อนข้างเล็กนะฮะ แล้วก็ชันระดับหนึ่งเลย ซึ่งก็จริงนะครับ
มันมีชื่อเรียกด้วย มันคือ
ชื่อ
Hero Platform
Hero Platform นะฮะ
ชื่อ Hero Platform ครับ
พี่บูมตั้งใจฟังไกด์อย่างดีฮะ
เออ เพราะว่าชันเออบันไดมันจะแบบชันมาก เราต้องแบบเหมือนปีนอ่ะ
อ่า
แล้วคนที่ปีนขึ้นไปตรงนี้ได้ก็ถือเป็นฮีโร่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า ใครที่ปีนตรงนี้ได้จะได้เป็นฮีโร่นะครับ ขึ้นมาถึงด้านบนแล้วนะครับ เราผ่าน Hero Platform มาแล้ว
มีเหรียญทองขายด้วยนะฮะ บอกว่าเราเป็นผู้พิชิต
ฮะ ผู้พิชิตด่าน Mutianyu นะฮะ ป้ายเขียนว่า no climbing นะฮะ no climbing แต่คุณลุงอยู่ข้างนอก พอมาถึงด้านบนนะครับ จะเป็นทางตันไปต่อไม่ได้ ป้ายเขาบอกว่า undeveloped section ahead no climbing ก็คือพื้นที่ส่วนนี้ยังเป็นพื้นที่ที่ยังไม่ได้รับการพัฒนานะฮะ อาจจะเป็นพื้นที่ที่อันตรายเขาก็เลยไม่ให้เราปีนข้ามไปต่อนะครับ ซึ่งกำแพงเมืองจีนนะฮะ สร้างมา สองพัน กว่าปี มันก็ทรุดโทรมไปตามกาลเวลา ด้านบนก็คือมีส่วนที่มันยังชำรุดทรุดโทรมนะฮะเขายังไม่ได้ปรับปรุงบูรณะ ถ้าใครก็ตามที่มาด่าน Mutianyu นะฮะ ก็จะขึ้นมาได้แค่ตรงนี้ป้อมที่ ยี่สิบ เท่านั้น ถ้าเรามองลงไป อันนี้คือเส้นทางที่เราขึ้นมานะฮะ สูงและชันมาก ความยาวน่าจะไม่ต่ำกว่า สามร้อย เมตรได้นะครับ มองลงไปกำแพงจะทอดยาวเหมือนมังกรนอนอยู่นะฮะ
และนี่ก็คือทริปกำแพงเมืองจีนของพวกเราครับ บอกเลยว่าของจริงดูขลังและสวยงามอลังการมากๆ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปเที่ยวแบบ vlog ครั้งแรกของผม ทั้งมุมกล้อง ทั้งการพูด การถ่าย เลยอาจจะยังไม่ค่อยดีนัก แต่ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คลิปต่อๆไปจะพัฒนาให้ดีมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ